สวัสดีครับ อยู่ผมแม็กกา เอ็น พี เอฟ ซี Radio วันนี้ก็มาพรีวิวสั้นๆแล้วกันนะฮะ เมื่อคืน มีภารกิจนิดนึงติดไม่ได้ไลฟ์นะครับ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็สวัสดีตอนเช้านะฮะ แฟนบอลคลับไกล พญาไก่ชนเนาะวันนี้มีคิวที่จะบุกไปเยือนถึงแดนใต้นะครับมังกรแดนใต้นครศรียูไนเต็ด ทีมนี้นะครับเป็น ไทยลีกสามนะเล่นอยู่ในไทยลีกสาม อยู่อันดับห้าโซนใต้ตอนนี้ก็โคจรมาพบกันในรีโวลีกคัพสามสิบสองทีมสุดท้ายวันนี้เล่นกันที่ นครศรีนะครับ บ่ายสามตรงแล้วก็ถ่ายทอดสด AIS PLAY นะฮะก็มาพรีวิวกันนิดหนึ่งนะ ส่วนทีมเราก็ตอนนี้ อยู่อันดับที่แปดนะครับศึกรีโวไทยลีกหนึ่งอยู่นะก็ฟอร์ม ก็หลังสุดก็เพิ่งเสมอกับทางสมุทรปราการมานะ สองสอง นะครับส่วนเจ้าบ้านของโค้ชยอร์กนะฮะ โค้ชชาวเยอรมันนี่ก็ผลงานไม่ค่อยดีนะครับห้าเกมหลังสุดก็มีชนะสองเสมอสอง เอ่อชนะแค่หนึ่งนะครับเสมอสองแพ้สอง อ่าก็เรียกว่า ฟอร์มไม่ค่อยดีนักนะฮะเพิ่งเปิดเล็กมา ก็เสมอไปนะล่าสุด ซึ่งผู้เล่นนะครับผู้เล่นคนสำคัญเลยหลายคนนี่มีชื่อเสียงเรียงนามใน บอลไทยหลายคนนะครับอย่างเช่น หน้าเก่าที่เคยเจอกันอยู่นะฮะก็มีทั้งธเนศเบญพาดนะก็ค้าแข่งกับหนองบัวเราในปีที่แล้ว อดิศักดิ์เสนสมเอียดนะฮะแบ็กซ้ายก็เคยเล่นกับเราในปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด นะฮะแล้วก็มีทาง เจ้ากองหลังก็มีเอกลักษณ์ลุงนามนะ ที่แหมก็เล่นกับเทโรกับเชียงใหม่อยู่นะครับ แล้วก็มี ตัวเก่าหลายตัวนะกองกลางก็พานุวัฒน์ชินตะอาทิตย์วิเศษศิลป์ นะครับเสียวรุษพลฮิลันนี่ก็ปีที่แล้วก็เล่นกับหนองบัวเรา นะฮะก็หลายๆคนนี่ก็ วสันต์สมานศิลป์พวกเนี้ยนะกองหน้า กองหน้าเนี่ย ไม่ธรรมดานะเอริเวลโตกับเดียโกโอลิเวล่านะสองคนนี้ก็เคยเป็นดาวซันโวดีกรีดาวซันโวไทยลีกสองไทยลีกสี่มาทั้งนั้น นะฮะ ซึ่งก็ดูจากชื่อชั้นเนี่ย เกรดทีสองเลยนะแต่ว่าผลงานแปลกนะผลงานไม่ค่อยดีนะครับ อยู่อยู่ถึงอันดับห้าแต่ว่าคะแนนไล่เลี่ยกันอยู่ก็ยังมีมีโอกาสที่จะลุ้นตั๋วแชมเปี้ยนลีกในโซนใต้อยู่ นะครับสำหรับทาง มังกรแดนใต้นครศรีนะรูปแบบการเล่นก็เท่าที่ดูผ่านๆนะไม่ได้ดูละเอียด ก็ระบบ สี่ สี่ สอง นะครับ Support Play สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ประมาณนี้ครับขึ้นเกมก็ตามช่องนะสลับยาวบ้าง บอล cross ก็มีบอล เหมือน mix เหมือนสลับครับสั้นยาว cross แทงช่องก็ก็มีหมดแต่ว่า อ่าอย่างเกรดไทยลีกสามก็ก็จะไม่ค่อยที่จะ หวือหวาหรือว่า มาตรฐานระดับบอลนี่ปูดปัด อะไรมากมายก็ก็อยู่ที่วันไหนที่จะเล่นดีฟอร์มดีนะครับ ส่วน ภูมิอากาศหรือว่าอากาศที่น่าจะเป็นในวันนี้ก็ดูจากอุณหภูมิแล้วก็ ฝนก็ก็ไม่น่าจะถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าดวงไม่แตกจริงๆนี่ฝนฝนไม่น่าตกนะวันนี้บ่ายสาม มาดู ของเราบ้างนะครับโค้ชวังก็เพิ่งจะเปิดเล็กไปเสมอกับสมุทรปราการซิตี้ สองสอง นะในเกมไปเยือนซึ่ง ก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะโดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลังแล้วก็ตัวใหม่อย่างบาลอสตาเดลี่ก็ยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งแล้วนะส่วน เอส มามูดเอสก็ลงมาก็ทำหน้าที่ได้ค่อนข้างที่จะเข้าตาทางแฟนบอลเหมือนกัน นะครับเกมนี้ไปทั้งหมดเลยนะ โค้ชวังก็ต้องจัดสรรผู้เล่นจัดสรรแบ่งปันผู้เล่น จัดการผู้เล่นนะครับไปเล่นกับ ชลบุรีด้วยในวันเสาร์ซึ่งเป็น เกมที่สำคัญกว่านะเพราะงั้นจากภาพข่าวหรือว่าภาพที่สโมสรเขา เผยออกมาเนี่ยก็ก็มี มีเอ่อ หลายท่านที่ไปนะนักบอล อย่างตัวอย่างแอร์ตันเนี่ยจะติดโทษแบนเจอกับชลบุรีก็น่าจะได้เล่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับก็ไปกับทีมด้วยส่วนสามประสานเอส แฮมิงตันแล้วก็บาลอสตาเดลี่นี่ไปหมด นะครับอยู่ที่ว่าจะจัดใครลงนะ สภาพทีมก็พร้อมครับไม่มีคนเจ็บ ถ้วยนี้ไม่มีแบนนะ มันไม่มีใครโดนแบนอาการบาดเจ็บก็ไม่มีแต่ว่าคาดว่าจะได้ใช้ผู้เล่น ที่เป็นตัวสำรองนะครับในลีกลงเล่นควบคู่หรือว่าผสมผสานกับตัวหลัก บางตัวที่โค้ชบางจะวางแท็กติกลงไปนะก็ กองหลัง ผู้รักษาประตูก็น่าจะให้ ณัฐพงษ์กระจรมาลีนะครับเป็นมือสองในตอนเนี้ยได้ ลงเรียกแมตช์ฟิตเนสเรียกความฟิตกลับมาหลังจากเจ็บไปนาน นะครับกองหลังสี่ตัวก็น่าจะใช้แอร์ตันนะครับคู่กับ คนหนึ่งก็ก็ต้องดูว่าจะใช้ใครอาจจะเป็นรักพงษ์ชูเมืองนะครับแอร์ตันกับรักพงษ์แล้วกัน ด้านขวาจะใช้ฉัตรชัยไหมหรือว่า โยกณัฐวุฒิไปเล่นเพื่อสลับ ก็ต้องดูว่าวางแผนในเกมหน้าเนี่ยจะใช้ยังไงเพราะว่าฉัตรชัยน่าจะได้ต้องลงในเกมหน้าเพราะว่าฟอร์มกำลังมานะครับเป็นตัวสำคัญเหมือนกันนะครับแบ็คขวาจอมเติมของเรา นะด้านซ้ายจะให้สถาพรไปด้วยนะแต่ว่าไม่รู้จะให้สถาพรหรือว่าอภิสิทธิ์แสนศรีคำม้วน ลงไปเล่นก่อน นะแบ็คโฟ คู่กลางเนี่ยน่าจะพักทั้งสองนะทัศนาพงศ์ที่กำศึกมาแล้วก็ณัฐวุฒิคำรินน่าจะได้พัก น่าจะใช้พวกวิชิตชัยช่วยศรีนวลนะครับแล้วให้โอกาสปานสิริสุกุณีคุมแดงอ่าคุมเกมแดนกลาง ตัวรุก หน้าเป้าเนี่ยน่าจะใช้เป็นอภิวัฒน์เพ็งประโคน นะครับหน้าต่ำวรากรทองใบนะ ด้านขวา ให้แรมซี่ลงต่อไหมหรือจะเป็นยอดจันทวงศ์นะครับ เพราะว่าแรมซี่นี่ดูทรงน่าจะโดน drop ในเกมกับชลบุรีแล้วนะฮะด้านซ้ายนี่จิรพันธ์ผาสุขขันธ์ นะครับหรือจะใช้บาลอสตาเดลี่ลงประคอง ก็แล้วแต่โค้ชหวังแล้วกัน นะครับ ก็ประมาณนี้สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริง นะครับของเขาก็ก็เท่าที่ไล่เรียงมานะฮะคราวนี้วิเคราะห์เกมหน่อย เกมน่าจะออกมาในรูปแบบที่ น่าจะเป็นหนองบัวแหละเนาะคุมเกมแล้วก็ พยายามที่จะหาหาเปิดแผลเปิดแผลแรกเปิดประตูแรกให้ได้นะครับส่วนเจ้าบ้านก็คงมารัดกุมแหละก็คงไม่ได้มา บุกเติมใส่นะ back four น่าจะเติมไม่เยอะนะครับคุมเชิงดูก่อนเล่นตามจังหวะ ถ้าทีมเยือนเขามาไม่แรงหน่อยก็หาจังหวะจับจังหวะค่อยๆบุกค่อยๆทำค่อยๆเซตตามเสียงเชียร์ นะส่วนทีมเยือนก็ ก็คงไม่ได้บุมบามบุก แรกหรือว่าเปิดหน้าแรก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แหละครับ ก็เนื่องจากเดินทางไกลด้วยนะ จากสนามบินอุดรไปถึงดอนเมืองแล้วก็ต้องต่อดอนเมืองไปถึงสนามบินนครศรีธรรมราช ก็จะ สองถึงสาม ชั่วโมงอยู่นะรวมรอเครื่องอาจจะถึงอาจจะทะลุสี่ชั่วโมงเลยเลยก็ว่าได้นะครับถ้ารอเครื่องนานนะ ก็เดินทางไกลหน่อยแล้วตัวผู้เล่น ก็ต้องแบ่งสรรปันส่วนหรือว่า คือต้องมีก๊อกสองก๊อกสามจะไปสู้กับชลบุรีด้วยนะนะครับถ้าถ้าสมมุติใช้ตัวหลักลงไปผสม แต่ถ้าใช้ตัว ตัวสำรอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนี่ก็ผมว่าเกมไม่น่าเป็นต่อมากมายนะครับเพราะไปการไปเยือนด้วย สนามแดนใต้ด้วยนะแต่ช่วงนี้ดีหน่อยฝนไม่เยอะนะครับถ้าช่วงฝนเยอะนี่ ไม่ได้เป็นต่อเลยนะครับหลายๆทีมใหญ่ที่ไปเยือนเนี่ย เพราะว่าสนาม ทางใต้เนี่ยมันเป็นสนามที่ชุ่มไปด้วยฝน นะ ชุ่มไปด้วยฝนแล้วก็ ความหนืดความอะไรหญ้าอะไรต่างๆโดยเฉพาะไทยลีกสามเลยนี่จะจะ ไม่ อะไรเขาเรียก ไม่คุ้นชินนะคนคนที่ไม่ไม่ไม่เคยเล่นบ่อยๆคนที่ไม่คุ้นเคยสนามนี่จะจะเล่นยากหน่อยนะครับแต่ว่าช่วงนี้เป็นหน้าหนาวก็ ฝนน้อยมากนะฝนน้อยมากก็ก็น่าจะ ไม่ได้เปรียบอะไรมากมายนะสำหรับเจ้าบ้านนะครับ ในเกมนี้มองว่าหนองบัวกับชุดสองหรือว่าอาจจะใช้ชุด หลักผสมลงไปด้วยแล้วก็พยายามที่จะยิงให้ได้ในช่วงแรก นะครับมีแบบที่หนึ่ง เอาตัวจริงลงไปก่อนแล้วก็สลับตัวสำรองนิดหน่อย ตัวเลือกที่สองก็คือสำรองลงไปเกือบหมดแล้วก็รอก๊อกสองครึ่งหลังเนี่ยให้ตัวสำให้ตัวจริง นะพวกต่างชาติตัวโหดเนี่ยสามประสานแดนบนเนี่ยรอเล่นครึ่งหลังถ้าครึ่งแรกยังยังยังขึ้นนำไม่ได้นะครับ หรือว่าเดือดเอ่อเหตุฉุกเฉินเหตุอะไรโดนนำไปก่อนอะไรเงี้ยก็เขาค่อยลงทีหลังก็เกิดขึ้นได้นะฮะ แต่บอลก็ ไม่ได้เป็นต่อกันเยอะนะครับเกมบอลถ้วยด้วยนะเพราะงั้น แต่ ตามที่มองภาพรวมนะครับ ก็น่าจะดีกว่าอยู่นะของเราน่าจะเฉือนเอาชนะได้ นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์หรือสองประตูต่อศูนย์แบบ อ่า ก็จะเหนื่อยพอสมควรนะในเกมไปเยือน นะครับเพราะงั้นก็ก็ต้องดูดีๆเรื่องอาการบาดเจ็บเรื่องพลังงานนักเตะเรื่องอะไรต่างๆที่ก็ ก็ต้องจัดสรรแล้วก็ ควบคุมให้ดีครับสำหรับโค้ชวังนะครับเพื่อจะไม่ให้กระทบในเกม ชลบุรีหรือกระทบให้น้อยที่สุดนะครับในวันเสาร์เนี่ยเกมสำคัญซึ่ง เกมลีกเราถ้าถ้าเรามีตอนนี้เรามียี่สิบสองแล้วถ้าเราได้สักอีกสามเนี่ยเป็นยี่สิบห้านี่ อาจจะไปกดดันบิ๊กเซเว่นข้างบนเหมือนกันนะครับแล้วก็ ถีบตัวออกห่างโซนสีแดงให้ได้เยอะที่สุด นะครับถึงจะไม่กดดันถึงจะเล่นให้สนุกในช่วงครึ่งในช่วงเกมที่เหลือ นะครับประคองตัวให้รอดตามภารกิจ รอดตกชั้นในปีนี้นะครับ โอเคครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับเดี๋ยวอาจจะ ว่างๆก่อนแข่งสัก แข่งวันเสาร์เสาร์เช้าอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะมาพรีวิวหรือว่าพูดถึงเรทอะไรต่างๆกันนะเพื่อเป็นสีสันนะในช่วง ขับรถมาทำงานขับรถมาเข้าหนองบัวนะครับ โอเควันนี้ เจอกันนะครับบ่ายสามนะฮะก็ สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ